สวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผม มาแล้วพี่น้อง ลาวพัฒนาของยายนงที่ เอฟ ซี ถามหากัน เพิ่นหัวตะส่งมาให้เนาะพี่น้อง คู่เทียหลังเลขออกแล้วเพิ่นก็ส่งมาให้มีมือ มือนี้งวดนี้ละซาเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวันจันทร์ที่ยี่สิบหกเนาะพี่น้องลาวพัฒนามันออกนะ บนมันออกกันสี่เอ้ยสี่หก ล่างก็คือสองหนึ่งเนาะพี่น้อง เลขวินของยายนงบ่เคยหลุดจักงวดเด้อพี่น้องเด้อ เลขวินของยายนง แต่ว่าเพิ่นจับคู่บ่เขา เลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นกับหัวตะหลุดเป็นงวดแรก นี่แหละของยายนง เลขวินเพิ่นมีอยู่ที่พี่น้องสองหนึ่งหนึ่งสองกันบ่ เพิ่นจับคู่บ่เขา อืมเห็นบ่ เลขล่างมันออกสองหนึ่ง เลขวินของเพิ่นนั้นมีอยู่ได้บ่เคยหลุดจักงวด เลขวินนะ แต่เพิ่นนั้นบ่จับหนึ่งสองสองหนึ่ง มาตามกันต่อพี่น้องมาแรงนี่ ลาวยายนง เบิ่งเหล็กเด่น เด่นบนล่าง เด่นบนล่าง แปด หนึ่ง สี่ เด่นบนล่างแปดหนึ่งสี่ เพิ่นเน้นที่แปด เพิ่นเน้นแปดได้พี่น้องได้เพิ่งหลุด เลขเด่นเพิ่งเพิ่งหลุดเป็นงวดแรกพี่น้อง งวดวันหนึ่งเพิ่นเด่นเก่าบ่มี มาได้เด่นเด่นแปด สายวิ่งสายหลุด เลขวิน ศูนย์ สอง ห้า หก เจ็ด อันนี้เลขวินนะพี่น้องเด้อ สายวิ่งสายแลนอย่าลืมเด้อ สายวิ่งสายแลนสายหลุด แปดหนึ่งสี่ ส่วนเลขวินค่ะ ศูนย์สองห้าหกเจ็ด จับคู่แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด สี่เจ็ด สี่ห้า สี่สอง ก็มีตัวกันด้วยพี่น้อง มีตัวกันอีกสามคู่ เก้าคู่ เก้าคู่ก็มีตัวกันอีกสามคู่ เป็นสิบสองคู่ ถ้าพี่น้องบ่มักตัวกันเท่ากับ ผ่านได้พี่น้องเพราะว่าเลขมันหลายตัว หกห้า สองห้าอันนี้ตัวกัน หนึ่งศูนย์ เลขหนึ่งได้พี่น้องว่าเป็นเลขเจ็ด อันนี้คือตัวกัน อันนี้ตัวกัน ทีนี้มาเบิ่งตัวเน้นแบบนี้ แปดหนึ่ง แปดห้า หนึ่งสี่ หลายตัวก็จริงพี่น้อง เพื่อนเน้นให้แค่สามคู่หนึ่ง สำหรับผู้ทุนหน่อย เอามาทวนกันพี่น้อง วันพุธที่ยี่สิบแปด พฤษภาคมสองห้าหกแปดลาวยายนง เด่นบนล่าง แปดหนึ่งสี่เน้นที่แปด ส่วนเลขวิ่นนี่ศูนย์หนึ่งเอ้ยศูนย์สอง ห้าหกเจ็ด แปดหนึ่งแปดสี่แปดห้าหนึ่งสี่ หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด สี่เจ็ดสี่ห้าสี่สอง ตกกันหกห้าห้าเอหกห้าสองห้าหนึ่งศูนย์ เพิ่นเน้นในสามคู่แล้วพี่น้อง แปดหนึ่งแปดห้าแล้วก็หนึ่งสี่ เนี่ยบางลายมือเพิ่นนี่ มีสัญลักษณ์มีโลโก้พร้อมยายนงอยู่ข้างล่างสุดนั่น ตัวเพิ่นตีกรอบไว้เป็นตัวเด่นได้พี่น้องเลขแปดนั่น เอาตามนั้นครับผม พี่น้องเขาก็แคปหน้าจอเอา ถ้ามากระจัดตะคัดกระพานได้ เอาขอบคุณขอบคุณยายนงหลายๆที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนาขอให้พี่น้องเอา โชคหมานเฮงๆปังๆกัน เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม